สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พอกับช่องพาแซ่บ ชวนชิมของเราแล้วมื้อนี้สิพามาเฮ็ดขาหมูคากิ นี่ไปได้ขาหมูมาเอามาอวดกัน ขาหมูได้มา2แพ็คจ้ะ ล้างแล้วเอือบเกลือหน่อยหนึงสิพามาเฮ็ดขาหมูคากิค่ะทุกคน แพ็คหนึ่งกับประมาณ 75ถึง80นะคะทุกคนได้ซ้ำนี่นี่75ถึง80อันนี้เขากำลังตั้งน้ำมันอยู่เขาสิเอามาทอดเพราะว่าสิให้หนังมันตึงเนาะ เขาว่าดอก นี่ก็เฮ็ดเป็นครั้งแรกนะทุกคน <laughs> ไปเบิ่งกันเลยเขาเฮ็ดจังได
สั่งน้ำมันค่ะทุกคน
จ้าทุกคนนี่ก็กระทะนะคะทุกคนเขา
เมื่อวานถือน้ำมันดีใส่ โอเค
ล้างขาหมูเรียบร้อยเขาก็สิเอาขาหมูมาทอดเพื่อที่ขาหมู หนังจากขาหมูมันสิมีความตึงนะคะทุกคนนี่เขาก็สิเอาไปลงทอดเลยค่ะทุกคนทอด ระวังน้ำมันอันแตกใส่น้ำค่ะทุกคนเขาก็สิทอด เอาขาหมูลงไปทอดแบบนี้เลย ก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะน้ำหนังลูบๆหน่อยนึงล้างให้เรียบร้อยนะคะทุกคนค่อยเอามาทอดค่ะทุกคนนี่ แบบนี้จ้ะทุกคน ทอดไปสักพักนะคะทุกคนจนหนังมันแบบมีความไหม้ความเหลืองน้อยนึงนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยนี่ แบบนี้ค่ะทุกคนเขาก็เอามาตั้งข้างน้ำ เขาบอกว่าเครื่อง ขาหมูนี่เขาให้เอาไปทอดมันสิหอมเขาก็เลยเอาไปแช่น้ำมันร้อนๆเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด <laughs> เฮ็ดง่ายๆค่ะทุกคนเฮ็ดเมนูตามใจฉันฉันจะทำอะไรก็ทำค่ะทุกคนนี่เขาก็มาเบิ่งเลยว่า หนังหมูเขาจะเหลืองเหลืองประมาณนี้นะคะทุกคนแบบมีความไหม้ในจักหน่อยเขาก็จะเอาเครื่องไปเครื่องที่เขาเทลงไปเมื่อกี้ก็มีกระเทียมค่ะรากผักชีค่ะแล้วก็ดอกอิหยัง นั่นแหละดอกอันนั้นแหละทุกคนใส่ไป นี่เขาก็ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะทุกคน เขาใส่เป็นเครื่องปรุงก๋วยต้มก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคนใส่ลงไปเพราะว่ามัน บ่มีนะคะทุกคนใส่อะไรก็ได้นี่เอาเครื่องปรุงต้มก๋วยเตี๋ยวเขาใส่ไปตุ๋นเลยค่ะทุกคนนี่ สำหรับเครื่องปรุงเขาก็สิใส่ เป็น เกลือค่ะทุกคน ใส่เกลือลงไปน้อยหนึ่งนะทุกคน ใส่เกลือแล้วก็ตามไปด้วย ไอ้ น้ำตาลค่ะทุกคนน้ำตาลอันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะทุกคนทรายแดงทรายขาวใส่ไปแบบ เน้นหวานๆนะคะทุกคนนี่ มีการใส่เพิ่มที่หลังอยู่เนาะนี่ก็ใส่ทุกคนเบิ่งก่อนนี่ก็เป็นซอสซีอิ๊วดำอย่าว่าซอสเป็นซีอิ๊วดำค่ะทุกคนใส่ไปจักช้อนครึ่ง2ช้อน นี่ก็สิเป็นซอสฝาเขียวค่ะทุกคนใส่ไป2ช้อนพูนๆค่ะทุกคน นี่ก็สิเป็นซีอิ๊วขาวก็ใส่ประมาณช้อนครึ่งค่ะทุกคน เมนูกะนะทุกคนกะเอา อันนี้ก็เป็นน้ำมันหอยค่ะทุกคนใส่ไปประมาณ2ช้อนนะคะทุกคน เน้น ติดหวานติดเค็มนะคะทุกคนคล้ายๆต้มพะโล้เลยเนาะอันนี้เราก็สิเอาน้ำร้อนใส่ทุกคน ต้มน้ำร้อนเราก็น้ำร้อนใส่ราดให้เครื่องมันกระจายเราก็สิทำการคนๆค่ะทุกคนคน เรื่องของเรื่องก็คือต้องใส่น้ำให้มันท่วมขาหมูนะคะทุกคน เนี่ยเฮาก็แต่น้ำบ่พอเฮาก็สิไปต้มอีกเอามาใส่อีกคือเก่านั่นล่ะ นี่ค่ะทุกคนประมาณนี้ นี่ก็มีการเติมน้ำอีกแล้วก็เติมน้ำตาลอีกนะคะทุกคน แบบนี้เฮาก็สิตุ๋นอยู่จั่งซี้ประมาณ2ชั่วโมงนะคะทุกคนเฮาสิกินมื้อที่3พู้นแหละ ตุ๋น2ชั่วโมง2มื้อค่ะทุกคน มื้อนี้ก็สิตุ๋น2ชั่วโมงมื้ออื่นสิตื่นมาตุ๋นอีกนะคะทุกคนเพราะว่า มันอันนี้ มันเปื่อยช้ามันอาจสิเป็นญ้อนหม้อต้มเฮานะคะทุกคนนี่แหละ นี่สีก็สิเป็นดำๆแหน่จักหน่อย ตุ๋นไปจ้ะตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะทุกคนกลิ่นหอมแรงอยากสิจับมาใส่ปากแล้วตอนนี้ <laughs> คนๆค่ะทุกคน เติมน้ำจะได้ก็ต้องเติมให้ท่วมนะคะทุกคนตัวนี้คือแบบบ่ท่วมนะคะทุกคนกำลังต้มน้ำอยู่สิเอามาใส่อีกอยู่ ให้น้ำมันท่วมเลยต้มจนน้ำแบบ เกือบแห้งค่ะทุกคนเปื่อยแน่นอนค่ะทุกคน นี่ เมนูนี้เฮ็ดยากแสนแสนเข็ญแต่ว่ามันคิดยากนะคะทุกคนได้ขาหมูมา ขาหมูนี่ก็มีเฉพาะห้างค่ะทุกคนเฉพาะซุปเปอร์มาร์ท บ่ได้มีทุกซุปเปอร์มาร์ทถ้าไปซื้อทันก็ได้กินมื้อนี้โชคดีไปซื้อทัน ได้ขาหมูแต่บ่ได้หนังหมูว่าสิไปซื้อหนังหมูจ้ะทุกคนมาเฮ็ดลาบหมู บ่ได้เราก็เอาขาหมูมาค่ะทุกคนนี่ เวลาเราต้มเราก็ช้อนฟองออกนะคะทุกคนฟองพวกนี้ก็สิเป็นพวกน้ำมันอิหยังซี้ ช้อนออกหลายเท่านั้นเราก็สิบ่มีความมันความเลี่ยนมากเกินไปนะคะทุกคนตักออกตักออก ตักออกเอาเครื่องออกเอามาใส่คืนนำเด้อทุกคน <laughs> เดี๋ยวมันบ่แซ่บ โอ้ยตักยากตักเย็นนะคะทุกคนนี่เราก็ตักออก กลิ่นหอมมากบอกเลยตอนนี้กลิ่นหอมตลบอบอวนอยากจับขาหมูมาใส่ปากแล้วตอนนี้ <laughs> แต่ก็ต้องทานเปื่อยนะคะทุกคน จั่งซั้นแหละทุกคนเมนูนี้เมนูยากแต่ก็แซ่บคือเก่าเลยค่ะทุกคน นี่ช้อนออกช้อนฟองออก มาถึงตอนนี้เราก็เปลี่ยนหม้อแล้วทุกคนหม้อตัวนั้นแบบ เตาอยู่นี่มันน้อยเนาะความร้อนมันกระจายไปถึงเราก็เลยมาเปลี่ยนหม้อทุกคนจะเห็นนี่ต้มไปได้ประมาณ1ชั่วโมงค่ะทุกคนสีก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บบ่ว่าแต่เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บแซ่บอีหลีจ้ะทุกคน ก็เริ่มเปื่อยนิดๆหน่อยๆค่ะทุกคนเราก็สิต้มไปอยู่นี่เราก็สิไปเสียบลูกชิ้นปิ้งค่ะทุกคนมื้อนี้บ่ได้กินดอกได้กินมื้ออื่นมื้อฮื้อพู้นล่ะทุกคน เราก็สิเสียบลูกชิ้นเยอรมันน้อยๆเราก็สิเสียบปิ้งเพราะว่าถึงเวลาบาร์บีคิวแล้วค่ะทุกคน ในมื้อนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ ก็เลยสิมาเสียบลูกชิ้นปิ้งกิน <laughs> ต้มมื้อนี้กินมื้ออื่นเป็นเมนูที่ลึกลับซับซ้อน วุ่นวายอีหลีทุกคนมันต้องใช้เวลาเนาะเมนูนี้มันค่ำแล้วเราหิวเราก็เลยมาเสียบลูกชิ้นไปปิ้งค่ะทุกคน ค่ะทุกคน มื้อนี้ก็ตามนี้ค่ะทุกคน นี่เมนูคุณสามีเขาก็เอาชีสมาปิ้ง แล้วก็มีสเต็กทีโบนบ่ค่อยแซ่บดอกอันนี้ ซื้อมาลองดูเห็นมันถูกทุกคนนี่ก็มีลูกชีสมาย่างเขาย่างชีสกินเราก็สิเอาลูกชิ้นมาปิ้งกินกันทุกคน นี่แหละชีวิตก็ประมาณนี้แหละทุกคนมื้อนี้ก็ไปก่อนสวัสดีค่ะ